ครับ ปิดท้ายด้วยเกศชัยโยนะครับ อันนี้ไม่ทราบมาหินอะไร นะฮะนี่นี่นี่คือแม่พิมพ์นะครับ อ่าอันนี้ใครติดไว้เป็นเลขเลขที่สาม นะเลขที่สามเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขสามไม่ได้ให้หวยนะครับ อ่าอ่าเป็นแม่พิมพ์ เกศชัยโยไม่เก่า นะฮะ อันนี้ก็มาดูทดลองพิมพ์บ้างนี่ นี่ทดลองพิมพ์ นะถูกดินฟ้านี่ถูกดินน้ำลมไฟนี่นี่อิฐนะฮะ อิฐอันนี้น่าจะเป็น มวลสารเขียวนะฮะเขียวม่วงเลยไม่รู้เป็นอะไร นะ นะครับนี่เจ็ดเจ็ดโป่งอยู่นี่ เขียวจำได้นี่แคนไซต์เต็มเลยฮะเดี๋ยวหมุนให้ชัดๆดีกว่าอ่านี่ นะครับ ไม่พิมพ์แล้วก็เจอลองพิมพ์แต่องค์พระเดี๋ยวค่อยดูนะครับ นี่ด้านหลังนี่ด้านหลัง เห็นไหมครับนี่ก็สีหนึ่งที่ผมบอกว่า เดี๋ยวต้องไปจำไม่ได้ฮะมันบันทึกไว้มีว่าสีส้มเนี่ยคืออะไรนี่อ่อนนะฮะ ใช่ไหมฮะ อ่าเขามีหลักฐาน หลักฐานว่ารุ่นไหนใส่ มวลสารอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ็ดเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเจ็ดป่านี่จะไม่รู้สลับกันหรือเปล่านะฮะเนี่ยเนี่ยสี นะเลื่อนให้ท่านดูว่ามวลสารมันต้องมีสีอย่างนี้นี่อ่อนๆอย่างนี้ แล้วก็เขียวแก่อย่างนี้นะครับ มาดูองค์พระบ้าง อืมองค์พระนี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ที่หลวงวิจารณ์ท่านเก็บไว้ บูชาส่วนตัวนะฮะนะครับ แคนไซต์ขึ้นเพียบเลยนี่ดูองค์นี้บ้างนี่นี่ นะอันนี้ก็ชัดแจ๋วเลย นะครับ ก็เป็นบุญตานะครับที่ได้ดู หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะฮะนี่อีกด้านหลัง นะครับด้านหลัง นะน่าจะชัดนะฮะ นะนี่นี่เส้นใหญ่ นี่ฮะ พวกว่านทั้งหลายเยอะแยะเนี่ยเนี่ยว่าน นะครับ นะถ้าคนปลอมก็คงไม่เอาว่านมาใส่แล้วครับ เนี่ยนี่หยกเขียวนี่หยกนะ เอ่อมวลสารเยอะแยะเดี๋ยวดูองค์เก่าบ้างองค์เก่านี่ นี่ ดูนะครับ นะนี่ก็พวกว่านนะฮะ นะครับครบฮะแม่พิมพ์ ทดลองพิมพ์องค์พระสมบูรณ์แบบนะครับ นะอันนี้ประวัติมีก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะต้องไปสะกิด ด้วยไนโตรเจนสิบสอง หรือคาร์บอนสิบสี่คาร์บอนสิบสี่ก็เสียพระอยู่ที่ประมาณเอ่อ ตอนนี้ก็กำลังส่ง เข้าวิเคราะห์คาร์บอนสิบสี่อยู่นะครับ แต่ตอนนี้โควิดปิดรู้สึกว่านานนิดหนึ่งนะฮะรอสักนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ยอมนะฮะเสียไป ยี่สิบถึงสามสิบ องค์ต่อรุ่น เพื่อได้อายุที่ชัดเจนมานะครับ เอาอย่างนั้นคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ